กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เนี่ยใน Raw เรื่องที่เราจะต้องติดตามกันนะฮะก็มีการตามหาไข่ทองคำของวินส์แม็กแมนนะฮะแล้วก็สองสามีภรรยาผู้ได้รับชัยชนะจาก Survivor Series รวมทั้งครับเควินโอเว่นที่หนีออกจากการปล้ำเมื่อวานนี้ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยห้องทำงานของวินส์แม็กแมนนะฮะนั่งอยู่กับอดัมเพียร์สแล้วก็ซอนยาดิเวล วินส์แม็กแมนบอกว่า นี่พวกนายไม่เจออะไรเลยหรือไง ไม่มีเบาะแสไม่มีอะไรเลยเหรอ เดอะร็อกล่ะให้ฉันมานะเฮ้ย มันไม่ใช่แค่ใคร แต่มันเป็นเรื่องที่ใครสักคนเนี่ยขโมยของของฉันไป ซอนยาดิเวลบอกว่าเราสืบสวนนักมวยปล้ำทั้งหมดแล้วไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย วินส์แม็กแมนบอกว่าแน่นอนล่ะใครมันจะไปยอมรับ ไม่แน่มันอาจจะเป็นนักมวยปล้ำหญิงก็ได้ แต่ไม่เป็นไร พวกนายทั้งสองคนไปแจ้งทุกๆคนที่ทำงานที่นี่ บอกว่าถ้าใครให้เบาะแสอะไรได้เนี่ยฉันจะดูแลเขาเป็นอย่างดี และถ้าใครเอาไข่ทองคำมาคืนฉันได้เนี่ยฉันจะให้สิทธิ์ชิงแชมป์กับเขาในคืนนี้ แต่ภาพมาที่แรนดี้ออร์ตันนะครับถูกถามว่าริดเดิลเนี่ยหายไปไหนแรนดี้บอกว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนมันอาจจะหลงทางหรืออะไรก็ได้ แต่ปกติมันไม่เป็นแบบนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยหลังจากที่พวกเราเอาชนะดิอูโซเราฉลองกันแล้วเขาก็หายไป ริดเดิลเข้ามาในฉากนะครับพร้อมหนวดปลอมที่ติดมาริดเดิลบอกว่าเพื่อน นี่คือริดเดิลที่มีแรนดี้เป็น idol อย่างที่นายบอก คืนนี้เนี่ยฉันจะจัดการดอล์ฟซิกเลอร์ ด้วยสามคำบนยอดของ Sport Entertainment R K Bro แรนดี้ออร์ตันบอกว่าพอได้แล้ว ฉันบอกให้นายเอาฉันเป็นแบบอย่างแต่ไม่ใช่ก๊อปปี้ไม่ใช่ไปติดหนวดแล้วแต่งตัวเหมือนฉัน ริดเดิลบอกว่ามันไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนเปิดเพลงได้ แต่ภาพมาคู่แรกนะครับริดเดิลเจอกับดอล์ฟซิกเลอร์ แมตช์ไม่แย่นะทุกคนเน้นปั่นๆไปครับกลายเป็นว่าริดเดิลเนี่ยปล้ำด้วย character ของแรนดี้ออร์ตันไปเลยคือช่วงแรกๆอ่ะยังเป็นท่าของตัวเองอยู่นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะมันก็กลายเป็น combo ของแรนดี้ออร์ตันไปเลยก็ถือว่าแบบสนุกขำๆไปไม่ได้มีอะไรจริงจังสักเท่าไหร่นะครับตอนจบเนี่ยริดเดิลใส่ อาร์ เค โอ กดนับสามไปหลังจบแมตช์เนี่ยริกบูจะขึ้นมากระทืบริดเดิลนะฮะแต่ว่าออร์ตันขึ้นมาช่วยไว้แล้วก็ใส่โบเดริกไปทีหนึ่ง แต่ภาพมาที่เบกกี้ลินนะครับ เปิดตัวออกมาหน้าเวที เบกกี้ลินบอกว่า อะไรก็ตามที่นายเห็นเมื่อคืนเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งความโกรธ ความรัก ความทรยศ ความรู้สึกที่ฉันอยากจะกระทืบเธอ พวกนายอยากดูพวกฉันอัดกันใช่ไหมล่ะ พวกนายไม่สนด้วยซ้ำว่าใครจะชนะ แต่แน่นอนฉันชนะและฉันคือคนที่เก่งที่สุด แต่เรื่องนั้นมันจบไปแล้ว พวกนายคงไม่อยากดูพวกฉันสู้กันอีกรอบสินะ พวกนายอยากเห็นอะไรใหม่ๆ พวกนายอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าใครจะเป็นคนต่อไป จะเป็นเบียนก้าบิแลไหม เป็นลีฟมอร์แกน แต่ไม่สำคัญหรอกว่ามันจะเป็นใคร ไอ้หน้าโง่คนไหนก็ตามที่พวกนายเชียร์ ถึงฉันจะไม่ค่อยชอบ แต่ฉันก็อยากเจอคนใหม่ๆเหมือนกัน แต่คงไม่มีใครเอาชนะฉันได้อยู่ดี โดยเฉพาะลีฟมอร์แกน พวกนายชอบนางมากสินะ เพราะเธอเป็นพวก underdog งั้นเหรอ แต่ฉันบอกเลยว่าเธอจะไม่สามารถเอาชนะฉันได้อย่างแน่นอน เพราะว่าฉันคือ Big Time Beck หลังจากเบกกี้ลินกลับไปนะครับ เบียนก้าบิแลก็เปิดตัวออกมา เบียนก้าบิแลบอกว่า รู้ไหม เมื่อคืนเนี่ยฉันเอาชนะจากการถูกรุมสี่ต่อหนึ่ง และฉันรู้ว่าฉันสามารถเอาชนะได้เพราะว่าแฟนๆสนับสนุนฉัน ฉันคือ อี เอส ที แห่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และฉันก็คือผู้เหลือรอด เพราะงั้นนี่คือข้อพิสูจน์แล้วว่า พวกเขาเลือกถูกที่เอาฉันไว้ในทีม ต่างจากดูดอบที่เธอไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ภาพมาคู่สองนะครับ เบียนก้าบิแลเจอทามิน่า ตัวแมตช์ไม่ได้มีอะไรมากนักทุกคน เพราะว่าทามิน่าเนี่ย skill การปล้ำก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรนะครับ ส่งผลให้เบียนก้าเนี่ยไม่สามารถใส่ท่าต่างๆ หรือว่าจังหวะต่างๆ ได้อย่างมากมายนัก ก็ใส่ท่าประจำตัวกันไปคนละชุดครับ แล้วก็จบแมตช์ตอนจบเนี่ยเบียนก้าใส่ เค โอ ดี กดนับสามไปนะครับ หลังจบแมตช์นาทาเลียจะขึ้นมาอัดเบียนก้านะครับ แต่ว่าเบียนก้ารู้ทัน สุดท้ายเนี่ยโดนดูดอบเข้ามาอัดอีกคนหนึ่ง แต่ภาพมาที่เซธโรลินนะครับ เปิดตัวมาหน้าเวที เซธโรลินบอกว่าบรุกลินส่งเสียงเชียร์ผู้ที่เหลือรอดหน่อย เมื่อคืนนี้ฉันอยู่บนเวที ฉันเป็นคนที่เอาชนะและพาทีมรอสู่ชัยชนะ ฉันทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว ทีมของฉันไม่มีประโยชน์เลย เควินโอเว่นประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่ามันเป็นไอคนขี้โกหกแค่ไหน บ๊อบบี้แลสลี่แพ้ด้วยการเคาเอาท์ออสตินเทียรี่เขาพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีพอ ส่วนฟินบาเลอร์โดน Brogue Kick จนสลบ แล้วก็แพ้ไป มันไม่ได้ช่วยอะไรด้วยซ้ำ แต่ยังไงก็ตามตอนที่ฟินบาเลอร์เดินขึ้นมาบนเวทีเนี่ย ฉันทำให้หมอนั่นเห็นว่าฉันนี่คือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะว่าฉันคือผู้หยั่งรู้ ผู้บรรลุเซตฟินบาเลอร์เปิดตัวออกมานะครับ ตามโปรแกรมเนี่ยนี่จะเป็นคู่ที่สามนะครับเซธโรลินกับฟินบาเลอร์ แต่ว่าเซตเนี่ยอัดฟินซะตั้งแต่ก่อนเริ่มแมตช์นะครับ แล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยำกันอยู่สักพัก แต่ว่าฟินเนี่ยโดนบันไดเหล็กจนกองไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย Curb Stomp อีกสองที ก่อนที่เซธโรลินจะกลับหลังฉากไป แต่ภาพมาที่เซมิเซนมาหาวินแม็กแมนนะครับเซมิเซนบอกว่าจริงหรือเปล่าครับ ที่คุณบอกว่าจะให้โอกาสในการชิงแชมป์กับคนที่ที่เอาไข่เราก็แจ้งเบาะแสได้ งั้นผมมีเบาะแสจะแจ้งผมผม ค่อนข้างแน่ใจมากเลยครับประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าคนที่ขโมยน่ะจะต้องเป็นคนนี้แน่ๆวินส์แม็กแมนบอกว่านายรู้แน่ๆใช่ไหมพาเขามาหาฉันที่นี่ เซมิเซนบอกว่าได้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้ แต่ภาพไปที่เควินโอเว่นนะครับถูกสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงที่เซธโรลินด่าว่าเขาเป็นคนโกหกเมื่อสักครู่ เควินโอเว่นบอกว่าอ้าวเซธพูดถึงฉันด้วยเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยเพราะฉันสนใจกับการหาไข่ให้กับคุณแม็กแมนอยู่ เพราะว่ามันจะทำให้ฉันเนี่ยได้โอกาสในการชิงแชมป์และฉันจะได้เดินออกจากที่นี่ในฐานะของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion เธอรู้ไหมว่าไข่ของคุณแม็กแมนอยู่ไหน โอเคฉันขอไปหาก่อนนะ แต่ภาพมาคู่สามนะครับ Street Profits เจอ เอ เจ Styles แล้วก็โอโมส ตัวแมตช์เนี่ยตอน เอ เจ ปล้ำสนุกดีนะทุกคนคือมีจังหวะพลิกไปพลิกมาเยอะรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องถือว่าเป็น สองสาม นาทีที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับทั้งแบบมอนเทสฟอร์ดแล้วก็แองเจโลเนี่ยสามารถปล้ำเข้าขากับ เอ เจ ได้อย่างดีนะฮะแต่พอโอโมสเข้ามาทุกอย่างก็พังทลายนะครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งของโอโมสเนี่ยมันมีมากเกินไปหน่อย ตอนจบนะครับแองเจโลดอว์กินเนี่ยฉีดถังดับเพลิงใส่หน้าโอโมสแล้วก็แพ้ฟาวไป แต่ภาพที่คาเมล่านะครับแล้วก็ควีนเซเลน่าถูกสัมภาษณ์สำหรับการชิงแชมป์แท็กทีมในคืนนี้ครับ คาเมล่าบอกว่าจริงๆเนี่ยต้องพูดว่าเรามีแผนอะไรกับเลียมากกว่าเพราะเราไม่สนใจนิกกี้เลยสักนิด เราไม่คิดเลยว่าเลียจะสามารถแบกทีมนั้นได้ตลอดกาล แต่ที่น่าเศร้าก็คือนิกกี้จะถูกทิ้งไว้เหงาๆเมื่อตอนเราเป็นแชมป์ และพวกเราเนี่ยจะกลายเป็นแชมป์คู่ใหม่ที่งดงามที่สุด แต่พามาคู่สินะครับชิงแชมป์แท็กทีมนิกกี้ เอ เอส เอช นะครับเลียริปลีย์เจอกับคาเมล่าแล้วก็ควีนเซเลน่า เป็นแมตช์ที่ไม่ดีเลยทุกคนเป็นแมตช์ชิงแชมป์ที่ไม่ดีเลยเป็นการปล้ำที่แบบ ที่แบบจะไม่ใช่แมตช์ด้วยซ้ำนะครับเป็นการวิ่งกันไปวิ่งกันมากรีดกรีดกัดการ์ดแล้วก็ใส่ท่าไม้ตายจบไปนะฮะคือนิกกี้เนี่ยโดนอยู่สามท่าแล้วก็แพ้ไปเลยอ่ะทุกคนมันแพ้ง่ายไปครับ ตอนจบเนี่ยควีนเซเลน่าใส่ Code Red เอาชนะไปได้นะครับ แต่ภาพไปที่วินแม็กแมนซอนยาดีเวลอดัมเพียสเซมิเซนนะครับทั้งสามคนเนี่ยพาคนร้ายมานะครับนั่นก็คือออสตินเทียรี่ วินแม็กแมนบอกว่านี่นายขโมยของของฉันงั้นเหรอ นายรู้หรือเปล่าว่ามันผิดกฎหมายนายกล้าดียังไงที่ทำแบบนี้ ออสตินเทียรี่บอกว่าผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ ผมแค่อยากจะเซลฟี่กับไข่ใบนี้ แต่การรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันแน่นหนาเหลือเกินผมจำเป็นจะต้องขโมยมันออกไปก่อนและจะเอามาคืนที่หลัง พอเรื่องมันใหญ่โต ผมก็กลัวมากเลยผมขอโทษจริงๆนะครับ ออสตินเทียรี่โชว์รูปที่เขาเซลฟี่กับไข่ให้ดูนะครับแล้วก็วินแม็กแมนบอกว่า แสดงว่านายพูดจริง งั้นฉันจะยกโทษให้นาย และรู้อะไรไหม ฉันชอบว่ะ ฉันจะให้นายชิงแชมป์มันซะเลยละกัน ออสตินเทอรี่บอกว่าจริงเหรอครับ งั้นผมขอเซลฟี่กับคุณสักรูปได้ไหมครับ ทั้งสองคนเซลฟี่กันนะฮะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จเนี่ยเซมิเซนก็โวยวายบอกว่าอะไรวะ คุณแบ็กแมนไหนคุณบอกว่าจะให้ผมชิงแชมป์ยังไงล่ะ วินแบ็กแมนก็บอกว่าหุบปากไอ้ขี้ประจบ แต่ภาพมาคู่ ห้า นะครับ ชิงแชมป์ ยี่สิบสี่ เซเว่น เซดริกอเล็กซานเดอร์เจอเลจจี้ตัวแมตช์โอเคเลยทุกคน คือมันไม่ได้เป็นแมตช์แบบเต็มรูปแบบหรอกนะครับ แต่รู้สึกว่าเลจจี้เนี่ย sell ท่าได้ดี แล้วก็มีการปล้ำที่เป็นมวยปล้ำมากขึ้นนะครับท่าปล้ำทั้งหมดเนี่ยแทบจะไม่ได้ผิดพลาดใด ๆ เลยในแมตช์นี้ ซึ่งดูดีมากๆนะครับสำหรับแมตช์ตลก สองถึงสาม นาที ตอนจบเนี่ยเซดริกอเล็กซานเดอร์ใส่ lumbar check กดนับ สาม ไป หลังจบแมตช์เดน่าบุ๊กมาใส่ neckbreaker กดเซดริกอเล็กซานเดอร์กลายเป็นแชมป์ ยี่สิบสี่ เซเว่น คนใหม่นะครับ แต่ภาพมาที่เดอะมิสเตริโอโดมินิกบอกว่าพ่อครับ ผมขอโทษที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ตอนที่พ่อโดน Hurt Lock ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับ เรมิสเตริโอบอกว่าไม่ต้องกังวลไปลูกพ่อแลชลีย์เนี่ยไม่ใช่ monster ตัวแรกที่พ่อพบเจอ พ่อเจอมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบร็อกเลสเนอร์ เคน อันเดอร์เทเกอร์ พ่อไม่ต้องการให้ลูกมาสู้แทนพ่อหรอก แต่วันนี้เนี่ยเราจะสู้เคียงข้างกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกไปโชว์ให้คนเห็นว่า The Mysterio เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหน แต่ภาพมาคู่ หก นะครับสองรุมหนึ่งครับบ๊อบบี้แลชลีย์กับ The Mysterio ก่อนเริ่มแมตช์เนี่ย เอ็ม วี พี บอกว่าเรฉันเคารพนายนะ นายเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่ง แต่ในฐานะของพ่อ นายไม่ได้เรื่องเลยว่ะ นายพบเจอ monster มากมายในธุรกิจนี้ แต่นายไม่สอนลูกชายซะหน่อยหรอว่าจะต้องรับมือกับมันยังไง แล้ววันนี้นายจะเจอกับ monster ที่นายไม่สามารถจัดการได้และไม่เคยจัดการได้ ลูกของนายจะต้องบาดเจ็บ พรุ่งนี้เมื่อนายเจอหน้าเมียของนาย นายจะต้องอธิบายกับเธอว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าอีโก้ของนายเร เพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เมียของนายเริ่มเบื่อนายแล้ว ให้เธอโทรมาหาฉันสำหรับในด้านตัวแมตช์นะครับ ถือว่าตัวแมตช์นี้ไม่แย่เท่าไหร่ เพราะว่าช่วงของเลกับแลชลี่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ มีจังหวะหน่วงๆบ้างในช่วงของโดมินิก แต่ว่าก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็โดนอัดไปเรื่อยๆ ช่วงท้ายๆเนี่ยก็มีการทำงานกับเรมิสเตริโอนะครับ เป็น double team ที่ค่อนข้างดีก็ดูสนุกใช้ได้นะครับ ตอนจบเนี่ยแลชลี่ spear ใส่เรมิสเตริโอนะครับ ก่อนที่จะ Hurt Lock ใส่โดมินิกเอาชนะไป แต่ภาพมาที่บิ๊กอีนะครับ ให้สัมภาษณ์ถึงการที่จะต้องป้องกันแชมป์กับออสตินเทียรี่บิ๊กอีบอกว่า เมื่อคืนเนี่ยฉันทำให้ทุกคนผิดหวัง ฉันโทษเฮแมนไม่ได้ ฉันโทษอูโซไม่ได้ แต่นั่นเป็นเรื่องของเมื่อคืน คืนนี้ฉันจะต้องป้องกันแชมป์กับเด็กหนุ่มออสตินเทียรี่ เด็กนั่นยังใหม่ แต่เขาก็มีความสามารถ ดังนั้นฉันจะโชว์ให้เห็นเองว่าฉันคือแชมป์ที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน ตัดภาพมาที่ลีฟมอร์แกนถูกสัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกยังไงที่เธอยังมีโอกาสชิงแชมป์อยู่ ลีฟมอร์แกนบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยมันรู้สึกดีมากๆเลยนะ เมื่อคืนนี้ทีม Raw ชนะเบกกี้ลินเข้ามาขัดจังหวะนะครับเบกกี้ลินบอกว่าเดี๋ยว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  เรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็คือลีฟมอร์แกนนะเกาะคนอื่นชนะอีกครั้งนะ เธอต้องขอบคุณเบียนก้าต่างหากในการเอาชนะครั้งนี้ลีฟเธอทำอะไรบ้าง เธอทำอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่ Money in the Bank แล้ว วันนั้นเธอก็ไม่สามารถเอากระเป๋ามาได้นิกกี้ เอ เอส เอช ต่างหากที่ได้กระเป๋าไป และเธอก็สามารถ cash in โดยการใช้กระเป๋านั่น แล้วก็ถือเข็มขัดที่เธอไม่เคยถือ ลีฟมอร์แกนบอกว่าแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันถือเข็มขัดของเธอไปแล้วนะ เบกกี้บอกว่า ฉันแจกลายเซ็นเป็นประจำนะลีฟ ฉันเห็นเด็กๆถือเข็มขัดมามากมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นแชมป์ ตอนที่ฉันบอกกับเธอว่าเธอจะเป็นแชมป์นะเธอก็ไปบอกคนอื่นแบบนี้ จนตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเธอออกไปแล้ว และยังไง เธอจะทำยังไงต่อไป เธอจะร้องไห้เหรอ เธอจะร้องไห้ไหมนะ โอเอโอเอลีฟมอร์แกนต่อยหน้าเบกกี้ลินไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แยกย้ายกัน ตัดภาพมาคู่ เจ็ด นะครับ Open Challenge ชิงแชมป์ United States Champion เซมิเซนเจอเดเมียนพีทนะครับ ก่อนเริ่มแมตช์เนี่ยอพอลโลครูซเปิดตัวออกมาอพอลโลครูซบอกว่าเดเมียน ฉันว่านายจะต้องอับอายกับตัวตนของนายแน่ๆ ฉันละสงสารนายเหลือเกิน แต่ฉันเนี่ยภูมิใจกับตัวเองมากๆ เพราะว่าฉันเป็นราชวงศ์แห่งไนจีเรีย เพราะงั้น ฉันจะจัดการนายเพื่อแชมป์เส้นนั้น และฉันจะลงโทษนายเอง เดเมียนพีทบอกว่า ถ้านายอยากจะโม้เนี่ย นายไปทำพอดแคสต์โน่นไม่ก็หุบปากไป ถ้านายอยากรู้ว่าฉันเป็นยังไงเนี่ย มาเจอกับฉันได้ ฉันจะเอาเข็มขัดเส้นนี้เป็นเดิมพันอพอลโลครูซบอกว่า คนที่นี่เชียร์นายเดเมียน เพราะงั้นเนี่ยมันไม่ยุติธรรม ฉันจะไม่ชิงแชมป์กับนาย เซมิเซนเปิดตัวออกมานะครับ เซมิเซนบอกว่านี่มันพอดีเป๊ะเลย ทุกคนทั่วโลกเห็นแล้วว่า wwe เนี่ยทำยังไงกับฉัน หลังจากที่วินส์แม็กแมนยกเลิกข้อเสนอของฉัน ทำให้ฉันเนี่ยไม่ได้ชิงแชมป์โลก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพวกนายไม่รับคำท้า ฉันจะรับเอง ฉันจะไม่ออกจากที่นี่ด้วยมือเปล่า ฉันจะออกจากที่นี่ด้วยการเป็นแชมป์ United States Champion ตัวแมตช์กลางๆนะ ทุกคนไม่ได้มีอะไรมากครับ เน้นขาย character บ้าพลังของ เน้นไปที่ความโกรธเกรี้ยวของพี่แก โดนนั่นนิดโดนนี่หน่อยก็ตาเหลือกบ้าพลังไปซะหมด หลังจากบ้าพลังแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครหยุดเขาได้แล้วครับ ทุกคนก็จะโดนกระทืบไม่ต่างกัน แต่ถามว่าแมตช์สนุกไหมก็งั้นๆน่ะทุกคน ตอนจบนะครับเดเมียนพีทเนี่ยใส่ Hidden Light กดนับสามไปป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ แต่ภาพที่ออสตินเทียรี่ถูกสัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกยังไงที่ได้ชิงแชมป์ครั้งแรกออสตินเทียรี่บอกว่าสุดยอดไปเลยครับ ฉันได้ชิงแชมป์แมตช์ wwe และฉันก็ยังได้เซลฟี่กับมิสเตอร์แม็กแมนอีกต่างหาก คืนนี้เนี่ย ฉันจะเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ใน Survivor Series เนี่ย ฉันอยู่ทีม Raw ที่ได้รับชัยชนะ ส่วน Big E เนี่ยเขาเป็นไอ้ขี้แพ้ ฉันคืออนาคตของวงการและมิสเตอร์แม็กแมนก็เห็นแบบนั้น Big E ฉันจะให้นายเห็นความจริงเมื่อฉันเซลฟี่กับเข็มขัด wwe แต่ภาพมาคู่ แปด นะครับ ชิงแชมป์ wwe Champion ออสตินเทอรี่เจอกับ Big E ครับ ตัวแมตช์โอเคนะ ไม่แย่เท่าไหร่ก็เหมาะสมกับการชิงแชมป์ประจำสัปดาห์แหละครับทุกคน เนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับการชิงแชมป์สักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องในแมตช์เนี่ยเกี่ยวกับเซธโรลลินแล้วก็เควินโอเว่นที่มานั่งข้างเวทีมากกว่า เหมือนว่าตอนแรกเนี่ยทั้งคู่จะมาเพื่อปั่นประสาทบิ๊กอีแต่ว่าแท้จริงแล้วคนซวยคือออสตินเทอรี่แทนนะครับ ตอนจบเนี่ยบิ๊กอีใส่ Big Ending เอาชนะไป หลังจบแมตช์บิ๊กอีก็ใส่ Big Ending กับเซธโรลลินก่อนปิดโชว์ไปนะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกดูดอปขึ้นมาลอบทำร้ายเบียนก้าบิแลเหตุการณ์ที่สองนะครับเซธโรลลินเนี่ยกระทืบฟินบาเลอร์ซะยับจนขึ้นปล้ำไม่ได้ เหตุการณ์ที่สามลีฟมอร์แกนชกปากเบกกี้ลินไปตอนที่สัมภาษณ์นะครับ เหตุการณ์ที่สี่อพอลโลครูซออกมาหาเรื่องเดเมียนพีสและเหตุการณ์ที่ห้าครับบิ๊กอีใส่ Big Ending เซธโรลลินก่อนปิดโชว์ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกริดเดิลเจอดอฟซิกเลอร์นะครับริดเดิลเอาชนะไปได้ คู่ที่สองเบียนก้าบิแลเจอทามิน่านะครับเบียนก้าบิแลเอาชนะไปได้ คู่ที่สามสตรีทโปรฟิตครับเจอกับ เอ เจ Styles แล้วก็โอโมส เอ เจ Styles กับโอโมสเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ชิงแชมป์แท็กทีมหญิงนิกกี้ เอ เอส เอช เลียริปลีย์เจอกับคาเมล่าแล้วก็ควีนเซเลน่านะครับคาเมล่ากับควีนเซเลน่าเอาชนะไปได้แล้วก็กลายเป็นแชมป์คู่ใหม่ คู่ที่ห้าครับชิงแชมป์ ยี่สิบสี่ เซเว่น แซดดิกอเล็กซานเดอร์ครับเจอเรจจี้แซดดิกอเล็กซานเดอร์เอาชนะไปได้แล้วก็กลายเป็นแชมป์คนใหม่ คู่ที่หกครับสองรุมหนึ่งบ๊อบบี้แลสลีย์เจอเดอะมิสเตริโอบ๊อบบี้แลสลีย์เอาชนะไปได้ คู่ที่เจ็ด Open Challenge ชิงแชมป์ United States Champion นะครับเซมิเซนเจอเดเมียนพีทเดเมียนพีทเอาชนะไปได้ คู่ที่แปดชิงแชมป์ wwe นะครับออสตินเทียรี่เจอบิ๊กอีบิ๊กอีป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ วันนี้ใน Raw นะครับมีเหตุการณ์ที่คนพูดถึงกันไปทั่วโลกนั่นก็คือ มีคนดูครับเข้ามาอัดเซธโรลลินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องดูเรื่องความปลอดภัยของสถานที่นะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแฟนๆก็จะเข้าใจว่ามันเป็นบทบาทต่างๆนะครับ ก็จะไม่มีใครเข้ามาทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่คุ้มครับ นอกจากโดนแบนแล้วเนี่ยก็จะโดน wwe ฟ้องด้วยนะครับในเรื่องของการทำให้โชว์เสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องโดนค่าปรับไปอีก แล้วก็ต้องดูในเรื่องความปลอดภัยมากกว่านี้ของ wwe นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังโชคดีที่คนที่เข้ามาเนี่ยมีแค่มือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีอาวุธเข้ามาด้วยเนี่ยก็จะน่ากลัวเลยแหละ รวมทั้งเป็นรายการถ่ายทอดสดด้วยนะฮะ ก็ต้องระวังกันมากกว่านี้นะนะฮะ ส่วนในโชว์นะครับเนื้อเรื่องของ Raw สัปดาห์นี้ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มจางๆนะทุกคน รู้สึกเหมือนว่ามันยืดเนื้อเรื่อง มากไปหน่อย นะครับทั้งในด้านของ อาร์ เค Bro ที่ ตอนนี้เริ่มไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะฮะแล้วก็รวมทั้ง เควิน โอเว่นที่ช่วงแรกเหมือนจะเป็นตัวเนื้อเรื่องหลักนะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรจางๆ เซธโรเลนที่ตีกับคนไปทั่วนะครับบิ๊กอี เควินโอเว่นฟินบาเลอร์คือคิดว่าเนื้อเรื่องของบิ๊กอีน่าจะเป็นเรื่องหลักแหละนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่เดินไปไหนสักทีอ่ะ จะเอาโอเว่นมาอยู่ในฉากแล้วฟาดกันเป็นสามเศร้าก็ก็ชูให้มันชัดๆหน่อย วันนี้เนี่ยก็โอเคมีการชนกันมีการด่ากันมีการต่อยกันนู่นนี่นั่นก็ดูเป็นสามเศร้าขึ้นมาสักหน่อยแต่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่ทุกคนมันเหมือนกับว่า ศึกนี้ ยืดไปแล้วเดี๋ยวก็ไปสู้กับศึกใหญ่ศึกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยจะแบบเนื้อเรื่องมันก็เลยจะจางๆสักเล็กน้อย รวมทั้งเดเมียนพีทนะครับทุกคนที่ อยู่ดีๆก็เปลี่ยนเพลงแล้วก็มีลูกบ้าขึ้นมาซะงั้นอ่ะ อยู่ดีๆมันก็มีมีพลังแฝงขึ้นมาโดยที่แบบ ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายนักอะแค่ใครแบบ ถ้าตกหัวเดเมียนพีทเนี่ยเดเมียนพีทกระทืบจนคุณจะกลายเป็นซากศพอะไรเงี้ย ซึ่ง ความแปลกก็คือท่าที่ใช้อ่ะมันก็เป็นท่าเดิมมันก็เป็นจังหวะเดิมคือไม่ได้อัดแหลกซะจนแบบ กระทืบจนเละจนต้องส่งเข้าโรงพยาบาลด้วยความบ้าเลือดต้องมีคนออกมาห้ามถึงจะหยุดอะไรเงี้ยไม่นะฮะมันก็ปล้ำเหมือนเดิมอ่ะแล้วมันก็ใส่ท่าไม้ตายเอาชนะไปเท่ๆสิ่งเดียวที่แตกต่างไปก็คือตาที่มันถลนออกมามากกว่าปกติแค่นั้นเอง ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับที่เหลือเหมือนเดิม หายใจเร็วขึ้นนิดหน่อยซือซาซือซาตาเหลือกก็แกกก็แกกก็แกกแล้วก็จบแมตช์ไป มันไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่า ว่า ดุเดือดเลือดพล่านขนาดนั้นนะครับ ส่วนในด้านของเบกกี้ลินแล้วก็ลีฟมอร์แกนเนี่ยก็รอดูอยู่นะคือเข้าใจว่าเพิ่งเริ่มแหละก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่าถ้าอีกสัก สองสาม สัปดาห์แล้วยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย ผมว่ากระแสมันจะหมดเอานะ พอเนื้อเรื่องมันยืดเกินไปอ่ะคนจะไม่เชียร์ไง ลีฟมอร์แกนเนี่ยคนแบบกำลัง hype กำลังเชียร์เลยตอนนี้นะครับแต่ว่า ถ้ายืดไปอีกสักสามสัปดาห์ยังไม่ได้ชิงเนี่ยยังเลาะและเลาะแลกกันอยู่แบบเนี้ยผมว่าคนดูจะไม่เชียร์นะ แล้วพอสุดท้ายตัดสินใจให้ลีฟมอร์แกนขึ้นไปชิงอ่ะ คนดูจะไม่ดูแล้วไงก็จะแบบอ่ะมึงก็แค่ขึ้นมาชิงอ่ะ ถึงตอนนี้เนี่ยเราจะคิดว่าเออมันมันได้แค่ขึ้นไปชิงอยู่แล้วก็ก็ตามอ่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าปั้นเนื้อเรื่องดีๆหน่อยคนมันก็ยังเชียร์คนมันก็ยังแบบยังลุ้นไงตอนนี้คือถ้ายืดออกไปยาวๆเนี่ยผมกลัวว่ากระแสของลีฟมอร์แกนเนี่ยจะหมดลงนะครับแล้วก็คิดว่าถ้ากระแสหมดลงเนี่ยมันก็ไม่น่าจะดันขึ้นมาอีกแล้วอ่ะนะครับเพราะว่ามันนานเกินไป ส่วนในด้านของนิกกี้นะฮะหลังจากเสียแชมป์เนี่ยไม่มีเนื้อเรื่องต่อ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะตีกับเรียริปลี่นะ ตอนแรกเลยอ่ะ แบบ เฮ้ย นิกกี้ turn heel หรือเปล่า ตอนที่โดนใส่ไฟว่าแบบ เฮ้ย ไม่เก่งเลย กระจอกขี้แพ้อะไรเงี้ย นิกกี้ turn heel หรือเปล่า สรุปแล้วไม่ใช่นะครับ ไปนอนกอดกันอยู่ล่างเวทีเหมือนเดิม ก็คิดว่ามีโอกาสจะโดนซองขาวเยอะมากนะ รู้สึกว่านิกกี้เป็นนักมวยปล้ำอีกหนึ่งคนที่ wwe จะทิ้งตอนไหนก็ได้อะนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมีนักมวยปล้ำอีกเยอะมากเลยที่ wwe แม่งจะทิ้งตอนไหนก็ได้นะครับ เกือบทุกคนเลยอะแล้วนิกกี้ที่เป็นแชมป์โลกหญิง กระแสร่วงคนดูไม่ดูนะครับ ผมเห็นข่าวผ่านๆว่าช่วงที่นิกกี้ได้แชมป์เนี่ย ยอดคนดูหายไปหลายแสนอยู่นะครับ แล้วพอได้แชมป์ tag team มา มันก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเป็นจริงเป็นจัง เดินชูแขนกระโดดโลดเต้นไปวันๆอ่ะ ไม่ได้มีการป้องกันแชมป์ ไม่ได้มีเนื้อเรื่องจริงจัง แล้วตอนนี้เสียแชมป์ แล้วก็จางแน่ๆนะครับ ก็จางแน่ๆ คือถ้าเราโยนกลับไปในตอนที่เชน่าเบสเลอร์กับไนอาแจ็คเป็นแชมป์อ่ะนะครับ คือโอเค ปล้ำไม่ดีหรอก ไม่ค่อยสนุกหรอก แต่แม่งปล้ำทุกสัปดาห์ smackdown แม่งก็ปล้ำ Raw แม่งก็ปล้ำ มีเนื้อเรื่องตีคนนั้นด่าคนนี้ไปทั่ว นึกออกไหมครับ แต่ว่านิกกี้กับเรียริปลี่แม่งแทบจะไม่มีอะไรเลย แล้วตอนนี้เนี่ย ไอ้สองคนที่ปล้ำแทบจะไม่ได้อย่างควีนเซเลน่าแล้วก็คาเมล่าได้แชมป์ทุกคน คือในด้านของเนื้อเรื่องอ่ะ แม่งน่าจะดีแหละ เพราะว่าสองตัวนี้ก็น่าจะออกมาแบบ นี่ไง ฉันเป็นแชมป์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดอะไรเงี้ย มันมีเรื่องที่ออกมาโม้ได้เรื่อยๆแหละนะครับ แต่ว่าในคุณภาพของแมตช์เราไม่คิดว่ามันจะดีโดยส่วนตัวนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าลีกหญิงที่เป็น tag team อ่ะมันดีนะ จนกระทั่งเขาไล่ออกไปหมดอ่ะ ตอนนี้อย่าว่าแต่ tag team นะครับ แชมป์ใหญ่ยังไม่รู้จะเอาใครมาชิงเลย แม่งเหลือตัวเลือกน้อยเหลือเกินอ่ะนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่านิกกี้จะโดนซองขาวเมื่อไหร่ ผมคิดว่าน่าจะไม่นานนะครับ อันนี้คือไม่ได้แช่งนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีโอกาสสูงเลยที่ที่จะโดนซองขาวนะครับ ก็ต้องติดตามกันทั้งในด้านของนิกกี้นะฮะ แล้วก็รอในสัปดาห์หน้า วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวมาเล่าให้ วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวประมาณนี้ ยังไงใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ